สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้ผมอยู่ที่ธรรมสถานศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านเขวานะครับ อยู่เชิงภูเขาเขียว จังหวัดชัยภูมิ เริ่มก่อสร้างมาประมาณห้าปีนะครับ ขณะนี้ก็มีพระสงฆ์อยู่ประจำประมาณสามรูปนะครับ ก็ เป็นสถานที่ที่ สงัดนะครับ ห่างจาก เสียงอึกทึกจาก ชุมชนเมืองชุมชนหมู่บ้านนะครับ บริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นป่าชุมชน ข้างหลัง ต้นไม้แมกไม้ที่ท่านผู้ชมมองเห็นขณะนี้ ด้านหลังจะเป็น เทือกเขานะครับ ภูเขียว นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เห็นใน มุมกว้างอีกทีหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นเสียง จักจั่นเรไรแล้วก็เสียงนก บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ได้ยินเสียงจักจั่นเรไรนะครับกำลัง กรีดร้องกันระงมป่าไพรเลยนะครับ ลองตามเสียงจักจั่นดูนะครับว่า ร้องมาจาก ตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นบริเวณที่ ได้ จัดเป็น ธรรมสถานนะครับ ได้ทราบว่า มีพื้นที่ประมาณสิบห้าไร่นะครับซึ่ง ได้รับการ มอบให้เป็น ที่ที่สำหรับจะสร้างวัดให้ถูกต้องตาม กฎหมายแล้วก็กฎมหาเถรสมาคมต่อไป มีท่านผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งนะครับแนะนำว่าอยากให้มาเยี่ยมชมแล้วก็ ถ้าใครมีจิตศรัทธานะครับจะมาสร้างศาลา เพื่อเป็นที่พักผ่อนสำหรับผู้ที่เดินทางมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะครับจะได้เป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็อาจจะเป็นสถานที่พักพำนักปฏิบัติธรรมปลีกวิเวก หลีกหนีความ โอละเวงภายในเมืองใครอยากจะมาเยี่ยมชมธรรมชาติมาฟังเสียง นก ป่าแล้วก็เสียง จิ้งหรีดเรไรตามธรรมชาติก็เป็นบรรยากาศที่ สงบสงัด ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เครื่องยนต์
เครื่องยนต์
สภาพก็ค่อนข้างเก่านะครับ น่าจะใช้ สำหรับปั่นน้ำอันนี้เป็นน้ำบาดาลเนาะพ่อเนาะ
น้ำบาดาล
อ่านี่ครับ
มีมี
น้ำบาดาล
ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็เอาแผงโซลาร์เซลล์มาดูดเลย
เออนี่นี่นี่เป็นระบบเอ่อ น้ำบาดาลซึ่งเจาะที่เขาเรียกบน เขตนี้ก็ถือว่าเป็นบนภูเนาะ
บน
อ่าบนภู
ตีนเขาแหละตีนเขา
บนภูเขาบนเชิงเขาก็ ต้องใช้น้ำบาดาลอันนี้ก็ อ่า
นี่เขาเครื่องปั่นน้ำบาดาลอยู่ปั๊มลมดันขึ้นมา
เนี่ย อ๋อใช้ปั๊มลมปั๊มขึ้นมานู่นครับมีโซลาร์เซลล์แล้วก็มี
ต้องหาโซลาร์เซลล์มาวาง
ถังน้ำนะครับเป็นแทงเก็บ ครับตรงนี้ก็มีศาลา หลังหนึ่งนะครับซึ่ง สร้างมาไม่นานเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นศาลาที่สร้างมาได้ประมาณทัก สี่ห้าปีนะครับ ตรงที่บริเวณเรายืนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ เชิงเขาเขียวนะครับเขาภูเขียวนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ นี่ครับเป็นป่าแมกไม้นานาพันธุ์ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นป่าชุมชน
ชุมชนของชาวบ้านครับ
นี่ครับ ป่าชุมชนของชาวบ้านนะครับตอนนี้ก็ชาวบ้านเห็นพ้องต้องกันว่าอยากจะให้มีสถานที่ปฏิบัติธรรม และในที่สุดนะครับตรงนี้ก็ได้ก่อให้เกิด การสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมขึ้น แล้วก็อยากจะชักชวนผู้ที่ จะได้ชมภาพนี้จะได้เข้ามา แวะชม ใครมีจิตศรัทธาที่อยากจะมาสร้างศาลาเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับคนที่จะมา พำนักอยากจะปลีกวิเวกมาปฏิบัติธรรม เพื่อ ให้เกิดจิตใจที่สงบนะครับที่นี่ก็เราก็คิดว่าเราอยากจะ หาผู้ที่มีศรัทธามาร่วมกันสร้างศาลาขึ้นสักหนึ่งหลังนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีเฉพาะศาลาปฏิบัติศาสนกิจแต่ว่าเราอยากจะได้ทางเข้าเนี่ยมีศาลาอีกสักหลังหนึ่งเดี๋ยวผมจะ คุยกับ คุณพ่อทั้งสองท่านนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านที่นี่นะครับให้ท่านเล่าให้ฟังว่าความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะ สอบถามคุณพ่อทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับอยากจะให้เล่าความเป็นมาเป็นไปนะครับบอกชื่อนิดนึงว่าชื่ออะไรครับ
ครับครับ ครับ ผมสร้างบองบ้านขวาว ตำบลบ้านบัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์นี่ละ
ครับ
ก็ได้เป็น เกิดในที่นี้ละ เกิดใน บ้านขวาวนี่ละน้ำมูนี่ก็เคยหาเห็ดหาหยังไปมากินประจำอยู่นะแถวเนี้ย ก็เกิดมา ก็มาเลี้ยงไว้น้ำมูนี่ละถ้าก็นับตรงนั้น
ครับชื่อพ่อเงินหลงน้ำ
เอาเงิน
ครับ
หลวงนาม
ครับอยู่บ้านขวาวละ
ครับ อยู่บ้านขวาวเหมือนกัน
ครับ
แต่ก่อน ทางก็บ่ค่อยดีเนาะ มาอยู่แถวนี้บัดนี้ เพิ่นจัดว่าเป็นป่าชุมชนแต่ก่อนมันเป็นป่าสงวนแต่ก่อน
ครับ
บัดนี้พวกอนุรักษ์ อุ่นออกมาให้เป็นป่าชุมชนของไทยบ้านเพราะฉะนั้นมองหากินเจ็บเห็ดเจ็บหยังกินอยู่นี่ละ แต่ก่อนก็บ่เจริญดอกทางบ่ทันมาฮอดแต่ก็บ่
เอาหล่อเฟือนใส่น้ำมือละแต่ก่อน
เอารอพื้นใต้
อืม
เออ
แต่ก่อนเพิ่นก็เป็นไร่แล้วเพิ่นฟันเป็นบ้านเป็นไร่เป็น
อืมปลูกไข่แต่ก่อนก็ให้ผลละแต่ก่อนก็ได้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่น่ะ
อ๋อ
ต่อไปเหมือนเสา
ต่อมาเพิ่นเสาเฮ็ดเลยเป็นป่าขึ้นเดียวนะ
เขาเฮ็ด เป็นป่าเป็นหยังก็เลย
อ๋อ
เป็นป่าเป็นดงขึ้น
เป็นเลยเลยเป็นป่าชุมชนไว้แบบนี้นะ
บาทนี่
ครับ
ตู้ผู้ใหญ่ภาพเก่านี่ละเราจังไหนผู้จังคิดขึ้นมาเฮ็ดศาลาเป็นวัดมนต์พามาอยู่เลยเลยเป็นขึ้นมาเรื่อยๆมาเจ้าคณะตำบลมาเบิ่งวัดที่สร้างได้แล้ว
อ๋อ
เจ้าคณะตำบลเพิ่นมาเบิ่งแล้ววัดที่สร้างได้แล้ว
ดำเนินการ ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบคณะสงฆ์
ครับครับเพิ่นก็เดินเลี้ยงให้เขาพูดละพระพุทธศาสนาเพิ่นหมดละ
พื้น พื้นที่ อาณาบริเวณเนี่ยกว้างเท่าไหร่พอ
ตัวไหนฮะ
เพิ่นเพิ่นแทกให้สิบห้าไร่
สิบสิบห้าไร่
อ๋อ
อืม
ครับ
เพิ่นแทกให้สิบห้าไร่
ให้ให้ให้เข้า
ให้วัดให้วัด
อืม
ให้ทำวัดสิบห้าไร่
อ๋อเข้าเกณฑ์ตามหลักเอ่อกฎของมหาเถรสมาคมแล้ว
เพิ่นแจง ครับ
ครับ
เจ้าคณะตำบลเดินเลี้ยงอยู่
ครับ ทีนี้สิ่งที่ ชาวบ้านอยากจะให้มีอยากจะให้เป็นตอนนี้ก็คืออยากได้อะไร
อยากได้ศาลา
เดี๋ยวละ
หลังหนึ่ง
ศาลา
ศาลาที่พัก
ทางทางขอที่พักขอ
อ๋อทางเข้ามา
ทางเขา
อ๋อเป็นให้เป็นศาลาแบบไหนอเนกประสงค์
อันนี้ประสงค์อันนี้ประสงค์
อเนกประสงค์เผื่อว่าใครเข้ามา
ใครมากับพักนั่นก่อน
เอ่อเพราะว่าเข้ามาตอนนี้ก็
ไม่ได้พัก
ยังไม่มีศาสนสถานอะไรมากมายเนาะ
ยังไม่มากมาย
อันดับแรกเข้ามาก็ต้องควรจะมีศาลานั่งพักผ่อน
ครับ
คลายร้อนไว้ก่อน <laughs>
ครับที่พักก่อน
อาตมาก็เพิ่งมาอยู่นะ เพิ่งมาอยู่ก็ไม่ได้อยู่ประจำไม่ได้จำพรรษาที่นี่ คนที่จำพรรษาที่นี่ท่านก็ไปเข้าปริวาส
อ๋อ
และทีนี้ อ่าอาตมาก็ไปส่งท่านแล้วก็กลับมาก่อน กลับมาก่อน
ครับ
กลับมาเฝ้าวัดมาบิณฑบาตให้ มาเฝ้าวัดนั่นแหละ
อ๋อ
สถานที่แห่งนี้ก็ ตั้งมาได้ก็ประมาณนั้นแหละนะห้าปีจะหกปีละ ก็ร่มรื่นดี เงียบดีมันติดภูเขาอยู่อยู่ ก็ร่มรื่นดีสงบดี ร่มรื่นดี มันเป็นที่เงียบสงัดสงบดีนะ
อืม อืม
ครับ
ครับ
ก็ในฐานะที่ว่าเป็นคน พื้นเพที่นี่
ครับ
คนเกิดที่นี่แต่ว่าไป ปักหลักปักฐานอยู่ที่อื่นมาเห็นก็อยากช่วยอยากทำอยากสร้างอยากช่วยสร้าง
ครับ
อ่าก็อยากเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายนั่นแหละมาร่วมกันสร้างศาลาช่วยสร้างศาลากัน คนละนิดละหน่อย ก็ เห็นท่านผู้ใหญ่เก่าท่านว่าต้นทุนก็ไม่เท่าไรหรอกคงไม่ มากไม่มายอะไรเห็นท่านบอกก็เลยบอกเออมี ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจะชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงที่รู้จักกัน ให้มาร่วมทำบุญด้วยกัน
เป็น ที่ที่วิเวกนะครับ เห็นแล้วก็ น่าเพลิดเพลินนะครับในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดความสงบสงัดนะครับนี่บริเวณข้างๆ อาจจะมี หินนะครับ ขึ้น ในป่านะครับ ก็ แมกไม้ก็ขึ้นตามร่องหินนะครับ เป็นทางจงกรมนะครับ แล้วก็วนอ้อมมานะครับ แล้วก็ไปบรรจบศาลา โน่นนะครับ ศาลาหลังที่ ผมพาท่านผู้ชมเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับเดินห่างจากศาลาหลังใหญ่มานะครับอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นกุฏิไม่ใช่ใช่ไหมครับพ่อเนี่ย อ๋อเป็นกุฏิแม่ชี อ๋อนี่ครับ มีห้องน้ำ แล้วก็ที่พำนักนะครับห่างมาอีกประมาณสัก สิบกว่าเมตรนะครับ ก็มีอีกหลังหนึ่งนี่ครับมีทางจงกรม รอบ จอมปลวกนะครับ ถ้าได้ทำทางไว้สำหรับเดินจงกรม รอบจอมปลวก นี่ครับมีอิฐแดง ก็เป็นทางเดินครับผมจะจำลองการเดินให้ดูว่า นักปฏิบัติธรรมนะครับท่านก็จะเดินจงกรม ไปรอบๆนี้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงจักจั่นเรไร ระงมไพรเลยนะครับเสียงนก นกหัวขวานนก อะไรอีกสารพัด ผลัดกันร้องมาเป็นระยะระยะ ป่าเนี่ยก็จะมีป่า ที่เห็นเนี่ยก็มีต้นมะเกลือตะโก ต้นโกโรโกโสนะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินนี่อันนี้มะนาวป่าครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นร่องรอยของการบวชต้นไม้เพื่อเป็นการรักษาต้นไม้ไม่ให้ใครมา ตัดนะครับเพราะว่านัก ตัดต้นไม้นะครับก็จะตัดต้นไม้ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เครื่องเครื่อง นี่พระท่านก็มาช่วยดูแลรักษา
กุดแม่ชี
กุฏเป็นกุฏินะเป็นกุฏิเล็กๆสำหรับแม่ชี รอบ ห้องซึ่งเป็นกุฏินี้นะครับก็ท่านจะทำที่ไว้เดินจงกรมรอบนี้แหละครับ นี่ก็คือต้นโพซึ่งมีร่องรอยเพิ่งจะ ปลูกไม่นานมานี้นะครับ ก็คงจะรออีกสักระยะหนึ่ง กว่าที่จะเจริญเติบโตแล้วก็ตั้งต้น ได้งอกงาม ร่มรื่น แทงน้ำซึ่งเป็นน้ำบาดาล มีห้องน้ำ โอ้ เดินผ่านมาในป่านี่นะครับ <laughs> มีเยี่ยวจักจั่นนะครับ หยดลงมาโปรยมาโดนแขนโดน ใบหน้าเหมือนกันนะครับ นี่ก็อยู่บน กุฏิปฏิบัติ อยู่ตั้งอยู่บน เนินหินนะครับบน บนชะง่อนหิน นี่ครับ เป็นภูเป็นเพิก นี่ครับท่านผู้ชม
อ้าว มาแล้วคันเขาฟ้านี่มันหลงวัดก็ว่าหลง หลงทางนั่น ขุดใหญ่อยู่ไหนนะขุดใหญ่
เป็นไม้เต็งไม้รังเป็นส่วนใหญ่นะพ่อเนาะ
นี่ของเด็ก
ผมมองหาต้นผักหวานอยู่
บ่ค่อยเห็นหรอก อ้าว โอ้ยหลงทางเหรอเนี่ย โอ้ยหลงทางเนาะ ไว้แล้วผมเช็คไปยังแค่แค่นี้ มองเลยขึ้นมองเลย
เดินไปเดินมา
ตีไหม
พลัดหลงกับ ผู้ร่วมเดินทาง
ผมหลงทางอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน
อยู่กุฏิแล้วกำลังย่างไปศาลาย่างจากกุฏิไปศาลาอย่างนี้ย่างไปหา
โอ้ยเห็นไหมเห็นไหมห้อนจนว่าไฟแห้งละ